สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ สิพามาเบิ่งหัวมันนะครับหลังปลูกไปแล้ว อายุ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนที่ฉีด ปุ๋ยเกตนะครับที่ฉีดปุ๋ยเกตไปประมาณ5-6เทียนะครับ5-6เทีย ปุ๋ยเกตตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยเกต2555ของทุ่งเศรษฐีนะครับนี่ครับที่เป็นตัวนี้นะครับพี่น้อง บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับแต่ว่าใส่ดีแล้วก็เลยบอกพี่น้องนะครับทุ่งเศรษฐีตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยเกตนะครับวิธีการใส่ก็ หนึ่งช้อนแกงนะครับพี่น้อง หนึ่งช้อนแกงหนึ่งช้อนแกงช้อนตักอาหารเท่านี้แหละนะครับหนึ่งช้อนแกงพูนๆนะครับใส่ กล่องฉีดยาเท่านี้ประมาณ น้ำ15ถึง20 ลิตรนะครับผมแล้วก็ใส่ฉีดเร่งต้นเร่งใบที่ผมอธิบายไปในคลิปก่อนๆนะครับเร่งต้นเร่งใบได้ดีที่สุดนะครับหลังจากใส่ไปแล้วนะครับอายุได้3 เดือนนะครับผมสิมาขุดหัวมันให้เบิ่งนะครับ หัวมันที่ใส่ไปแล้วว่าเป็นจังไดเริ่มเป็นหัวเริ่มมีแป้งนะครับ ตัวนี้ก็เลยสิพามาขวดให้เบิ่งนะครับ นี่แหละครับเพิ่นกำลังสิขวดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับพี่น้อง นี่ครับก็สิอยู่ประมาณลักษณะนี้นะครับหัวกำลังดีนะครับกำลังใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับหลังจากฉีดไปแล้ว3 เดือนนะครับอายุครบ3 เดือนเริ่มมีหัวเลยครับพี่น้องนี่ นะครับพี่น้อง นี่ครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่หลังจากที่เขาฉีดไปแล้วนะครับก็ใครก็เฮาบ่ฉีดครับพี่น้องตัวนี้เป็นการเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ได้ดีนะครับเร่งต้นเร่งใบนะครับให้เพิ่นขึ้นนะครับหลังจากฉีดไปแล้วนะครับฉีดนำไปแล้วนะครับ3 เดือนนะครับ3 เดือนนะครับ มาขุดเบิ่งหัวมันก็ถือว่าโอเคแล้วครับเตรียมนะครับเตรียมฉีดใส่ ปุ๋ยระเบิดหัวมัน 0060นะครับแต่ว่ากะจีใส่หลักการฉีดคือเก่านะครับเป็นปุ๋ยน้ำเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งตัวนี้ก็เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งอีกจักเงานะครับ นี่เป็นเงาหนึ่งที่เป็นตัวอย่างนะครับหลังจากใส่ทุ่งเศรษฐี2555นะครับฉีดทางใบให้อาหารทางใบไปแล้วนะครับเร่งต้นเร่งใบนะครับอายุครบ3 เดือนก็เลยจะมาขวดให้เบิ่งนี่ละ นี่คือผลงานนี่คือตัวอย่างนะครับที่เขาฉีดเร่งต้นเร่งใบไปแล้ว ทุ่งเศรษฐีตัวนี้ จะเป็นสูตร 2555 นะครับ เบอร์ 12 นะครับเบอร์ 12 ทุ่งเศรษฐีนะครับเอามาละลายน้ำฉีดนะครับฉีดทางใบนะครับเร่งต้นเร่งใบอายุครบ3 เดือนแล้วนะครับอายุครบ3 เดือนก็เลยสิพามาเบิ่งหัวมันนะครับหัวมันก็กำลังเป็นหัวนะครับเริ่มสร้างหัวสร้างแป้ง นี่นะครับ ก็กำลังงามครับพี่น้องก็ถือว่าใส่ได้ ในอีกขันหนึ่งนะครับช่วงระยะ3 เดือนได้ซ้ำนี่ก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเฮาฉีดให้อาหารทั้งใบนะครับ หลังจาก 3 เดือนไปแล้วจักอาทิตย์หนึ่งผมจะเอา ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับ0060มาฉีดนะครับฉีดให้ทั้งใบนะครับ บางคนว่ามันสูงแล้วนะครับฉีดจังไดก็ฉีดทางไปเลยนะครับฉีดไปตามนี่แหละครับตาม ต้นตามเงาตามใบเพื่อนนี่แหละครับขอแต่ว่าให้มันถึกนะครับให้มันถึก บางคนว่าใส่เป็นเม็ดได้บ่ได้ครับผมแล้วแต่ความสะดวกสบายของพี่น้องนะครับที่จะใส่แบบใดนะครับบ่ผิดนะครับช่วงหลังจาก3เดือนไปหา4เดือนไปแล้วนี่นะครับเริ่มระเบิดหัวนะครับเริ่มมีหัวครับพี่น้องหลายอยู่เด้ครับ นี่ครับเริ่มหัวใหญ่นะครับเริ่มสร้างแป้งสร้างหัวแล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ